สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังอยู่ที่บริเวณเทศกาลของขวัญสันพิเศษบริเวณหน้าห้างนะครับ เทศกาลของขวัญเพื่อคนที่คุณรักนะครับ เราก็มาดูอันนี้ ยี่สิบ บาทนะครับ อันละ ยี่สิบ บาท อันละ ยี่สิบ บาทสวยๆดอกไม้สวยๆนะครับนะมีพลุด้วย ยี่สิบ บาท มี กระป๋องสเปรย์ มีสเปรย์ด้วยฉลองปีใหม่กันนะครับ นี่ไฟกระพริบไฟประดับ โอ้โห ไฟก็มีหลากหลายรูปแบบมีแบบกลมแบบสี สีสันสดใสเยอะแยะมากมายนี่นะครับนี่มีไฟ นะนะครับนะมีต้นคริสต์มาสเล็กต้นคริสต์มาสใหญ่นะครับ นี่ต้นคริสต์มาสนะครับนี่ แบบสวยๆนะฮะไว้ตั้งโต๊ะตั้งอะไรนะครับนะก็อยู่ที่บริเวณหน้าห้างของ Taweekit Supercenter นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นตุ๊กตา เยอะนะครับนอกจากที่มีอยู่ในห้างแล้วด้านหน้าห้างก็จะมีตุ๊กตามาให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหาเผื่อคุณลูกค้าที่ไม่ได้เข้าสู่ห้างนะครับนะมาดูตุ๊กตาที่หน้าห้างก็ได้นะครับโอ้เยอะจริงๆนะครับตุ๊กตา นี่ไงตุ๊กตาโอ้โห ตุ๊กตาอยู่หน้าห้าง สวยๆนะครับตุ๊กตาขนนิ่มสามเก้าสี่เก้านะครับห้าเก้านะครับ อันนี้ก็ตุ๊กตาเหมือนกันนะครับ นี่กล้องผมอาจจะเพลนเร็วนิดหนึ่งนะครับด้วยความที่ผมเป็นคนเดินเร็ว <laughs> เดี๋ยวจะพยายามช้าๆสักนิดหนึ่งนะครับ เทศกาลของขวัญสันพิเศษนะครับเทศกาลของขวัญเพื่อคนที่คุณรักที่หน้าห้างของ Taweekit Supercenter นะครับ ก็มีสินค้าให้เลือกเยอะแยะมากมาย ก็จะเป็นตุ๊กตาอยู่นะครับนี่ตุ๊กตาโอ้ เยอะจริงๆเยอะมากๆราคา สี่สิบเก้า บาทนะครับนี่ที่เห็นอยู่นะฮะ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเอง สี่สิบเก้า บาท นี่ก็ตุ๊กตานะครับ เทศกาลของขวัญหน้าห้างทวีกิจนะครับ คุณลูกค้าที่อยากจะมาซื้อก็เรียนเชิญเลยนะครับอ่าหมวดตุ๊กตาผ่านไปแล้วนะครับนู่น มองไปยาวเหยียดนู่นนะครับหมวดตุ๊กตา เยอะจริงๆนะครับขอบคุณครับ